ถูกแล้ว
อดสุดยอด
พี่จิฟฟี่จ๋าแคปไป
เขียนถูกแล้ว
ไลฟ์จะโดนปิดกั้นจากหน้าจอ
เห็นรหัสและดันหนึ่งนะ
เอาสองลูกเล็กๆไหม
ใช่
แคปและดันหนึ่งมาหน่อยนะจ๊
มาแล้วครับ
โอเค
ะ ขอบคุณค่ะ
จะไม่ขึ้น
ขอบคุณครับ
อ๋อ
นี่สองลูกสวยๆเลย
มันเลยโดนปิดกั้นใช่ไหมเดี๋ยวเดี๋ยวอีกแป๊บหนึ่งสิบนาที แต่เขา
การค้นหา
ปิดกั้นจากการค้นหา อ๋อ มันจะไม่ขึ้นเลยแบบ
แป๊บหนึ่งนะครับ
มันจะไม่ขึ้นของใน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 จอของไลฟ์แต่มันจะขึ้นที่ผู้ใช้
อัตโนมัติ อ๋อ
ต้องกดเข้าไปดู
เราต้องกดเข้าไปดูจริงๆใช่ไหม
ใช่
มันถึงจะขึ้น แต่สิบนาทีเดี๋ยวลองดูสักสิบนาที
สี่กิโลหกครับสองลูกนี้สี่กิโลหกครับสวยๆเล่ย
สี โลหกหนึ่งสามแปดเจ็ดครับ
หนึ่งสามแปดเจ็ดเอาไปหนึ่งสองเก้าศูนย์ครับพี่หนึ่งสองเก้าศูนย์
หนึ่งสองเก้าศูนย์พร้อมเดินทางจะรับพิมพ์รับและตามด้วยชื่อเล่นนะจ้า
อ่า รับพิมพ์รับตามด้วยชื่อเล่นมาเลยนะครับ
ไม่มี
หนึ่งสองเก้าศูนย์ครับผมหนึ่งสองเก้าศูนย์
หนึ่งสองเก้าศูนย์พร้อมเดินทางนะจ๊ะพี่จ๋า แคปไปเห็นรหัสและด้านหนึ่งนะคะ
ไม่ขึ้นฟีดอย่างนั้นอ่ะ
แคปแล้วกดหนึ่งมาเลยนะ
เดี๋ยว
หนึ่งสองเก้าศูนย์ครับ
ถ้าสิบนาทีเดี๋ยวก็หายหรือเปล่า เดี๋ยวลองดูอีกที
หนึ่งสองเก้าศูนย์นะครับรับพิมพ์รับตามด้วยชื่อเล่นมาเลยนะ
เราไม่ได้เติมในข้างหลัง
พร้อมเดินทางแล้วนะ
อันนี้พร้อมเดินทางเรียบร้อยแล้วนะครับสองลูกนี้พร้อมเดินทางเรียบร้อยแล้ว
หนึ่งสองเก้าศูนย์นะจ๊ะ
ครับผมหนึ่งสองเก้าศูนย์ครับ
พร้อมเดินทางจ้า
รับพิมพ์รับและตามด้วยชื่อเล่นมาจ้า
เงียบเลย เงียบเลยเงียบเลย
ยังปิดกั้นอยู่ ยังปิดกั้นอยู่
โดนปิดกั้นโดนปิดกั้นจากหน้าไลฟ์
จะพูดเดี๋ยวไปเรื่อยๆก่อนสักสิบนาทีก่อน
โอเคครับผมมามาทุกคนอ่าลูกนี้ใครรับพิมพ์รับนะครับตามด้วยชื่อมาเลยนะหนึ่งสองเก้าศูนย์นะครับ
มาค่ะ ใช่แล้วค่ะ
หนึ่งสองเก้าศูนย์
หนึ่งสองเก้าศูนย์พร้อมเดินทางนะครับผมสอง
หนึ่งสองเก้าศูนย์พร้อมเดินทางเรียบร้อยแล้วนะครับหนึ่งสองเก้าศูนย์พร้อมเดินทางเรียบร้อย้แล้ว
สองลูกนี
ใช่แล้วค่ะรับพิมพ์รับแล้วตามด้วยชื่อเล่นมาได้เลยนะจ๊ะพี่จ๋าหนึ่งสองเก้าศูนย์พร้อมเดินทางจ้า
อ่าคนดูหนึ่งพันคนครับใครรับลูกนี้เอาอ่ะลดให้อีกไปหนึ่งสองห้าศูนย์ไปพี่
หนึ่งสองห้าศูนย์พร้อมเดินทางค่ะ
หนึ่งสองห้าศูนย์ครับ ใครรับพารานี้เอาไปเลยครับหนึ่งสองห้าศูนย์สองลูกนี้เลยหนึ่งสองห้าศูนย์รับพิมพ์รับตามด้วยชื่อเล่นมาเลยครับ
เออลดอีกมา
ลดแล้วลดอีกไปเลย ลดแล้วลดอีกไปเลย
มาค่ะ หนึ่งสองห้าศูนย์นะจ๊ะรับพิมพ์รับและตามด้วยชื่อเล่นจ้
หนึ่งสองห้าศูนย์นะครับผม
ลดไปเลยเจ้าของไม่อยู่ฟอร์ด
า
อะไรนะครับ
บอสไม่อยู่ลดเลย
บิดเองเลยใช่ไหม
ปิดเลยโมโห
<laughs>
ผมลงไปแล้วรอบนึงอ่ะ
ใช่ลงไปแล้วครับรอบหนึ่งเมื่อกี้
เดี๋ยวรอสักสิบนาทีก่อนนะ ถ้าสักประมาณ ประมาณสองโมงแล้วยังยังยังไม่ดีขึ้นเดี๋ยวลองลงแล้วขึ้นใหม่
โดนปิดกั้นจากหน้าไลฟ์
ปิดกั้นจากหน้าไลฟ์เลยเวลาคน
อืม
เฮ้ย
จุดลงลงแล้วขึ้นมาอีกที
มีไหมมีไหม
ลงแล้วขึ้นใหม่แล้ว
อ่าเดี๋ยวเปลี่ยนไม่เป็นไรครับ
รออีกทีไหม
อ่าลองอีกลองอีกทีนึงเดี๋ยวเราอ่าลองลูกนี้ก่อนมา ขอลูกหนึ่งมาใครรับลูกนี้มาสวยๆเลยกลมๆเลย
ขอ ขอ เดี๋ยวขอสักถึงสองโมงนะถ้ายังยังไอตัวสีแดงยังไม่หายเดี๋ยวค่อยลงแล้วขึ้นใหม่เนาะ
โอเคอันนี้สามโลครึ่งครับ
สามโลครึ่งหนึ่งศูนย์เจ็ดเก้าครับ
หนึ่งศูนย์เจ็ดเก้าเอาไปหนึ่งศูนย์ศูนย์ศูนย์เลยหนึ่งศูนย์ศูนย์ศูนย์เลยรับพิมพ์รับตามด้วยชื่อเล่นมาเลยครับ
หนึ่งศูนย์ศูนย์ศูนย์พร้อมเดินทางค่ะรับพิมพ์รับ
รับพิมพ์รับตามด้วยชื่อเล่นมาเลย
ใช่แล้วค่ะ
หนึ่งหนึ่งศูนย์ศูนย์
หนึ่งศูนย์ศูนย์
โอ้หนึ่งศูนย์ศูนย์ศูนย์หนึ่งศูนย์ศูนย์ศูนย์ครับ
หนึ่งศูนย์ศูนย์ศูนย์นะจ๊ะ
พาราหนึ่งใบเทานะครับหนึ่งใบเทารับพิมพ์รับตามด้วยชื่อเล่นมาเลยฟอร์ดบวชอีกรอบได้ไหมคะอยากเจอคุณแพรรี่อ้าว ทำไมเป็นงั้นอ่ะ
หนึ่งศูนย์ศูนย์ศูนย์พร้อมเดินทางนะ
ไม่อยากเจอฟอร์ดแล้ว
พี่แอนครับ
จ๊ะ
อ่ะพี่แอนพี่แอน
แล้วมาแล้ว
ร้อนมาก
พี่แอนจ๋าแคปไม่เห็นรหัสและดันหนึ่งจ้า
ร้อนไหม
แคปไม่เห็นรหัสและดันหนึ่งนะ
เปิดแรงไปเสียงลมก็เข้า
มา
จริงเหรอ อ่ะลูกใหญ่ๆลูกหนึ่งมา นี่ สี่โลครึ่งครับสี่โลครึ่ง
โลครึ่งค่ะ
หนึ่งสามห้าเก้าครับ
หนึ่งสามห้าเก้าไปหนึ่งสองเก้าศูนย์ครับ
หนึ่งสองเก้าศูนย์พร้อมเดินทางจ้ะรับ
จากหนึ่งสามห้าเก้าไปเลยหนึ่งสองเก้าศูนย์รับพิมพ์รับตามด้วยชื่อเล่นมาเลยครับพี่ใหญ่มากเลยนะ
ใช่แล้วค่ะ
พี่วันลีครับ
ลูกเนี้ย พี่อะไรนะครับ
พี่วันลี
พี่วันลี วันลี
ใช่
วันลีอ่ะพี่วันลีแคปแล้วกดหนึ่งเลยพี่ พี่วันลีแคปแล้วกดหนึ่งมาเลย
พี่วันลีจ๋าแคปแล้วกดหนึ่งวันนะ
<laughs> วันลีวันลี อ่าพี่วันลีแคปแล้วกดหนึ่งมาเลย
แคปแล้วกดหนึ่งให้หน่อยนะจ๊ะ
มาแล้วครับ
วันลีคนละวันเลยฮะ คนละวันเลย
นี่ยังถูกไปกี่ชื่อนะเขียนถูกให้
อ่านี่นี่ เอาไปเลยลูกเล็กนี่อุ้ยไม่เล็กนะ
ทีนี้ปิดไปปุ๊บ
ใหญ่
หัวหนึ่งที
สามกิโลแปดครับ
สามกิโลแปดค่ะ
สามกิโลแปดหนึ่งหนึ่งหกสามครับ
หนึ่งหนึ่งหกสามเอาไปหนึ่งศูนย์หนึ่งหนึ่งศูนย์ศูนย์
หนึ่งหนึ่งศูนย์ศูนย์
หนึ่งหนึ่งศูนย์ศูนย์พร้อมเดินทางจ้า
หนึ่งหนึ่งศูนย์ศูนย์พี่เอาไปเลย หนึ่งหนึ่งศูนย์ศูนย์
รอมัน
รับพิมพ์รับแล้วตามด้วยชื่อเล่นนะ
เข้าไปตรงนี้
อ่ารับพิมพ์รับตามด้วยชื่อเล่นมาเลยนะครับรับพิมพ์รับตามด้วยชื่อเล่นมาเลย
หนึ่งหนึ่งศูนย์ศูนย์พร้อมเดินทางจ้า
หนึ่งหนึ่งศูนย์ศูนย์พร้อมเดินทางแล้วนะครับอันนี้พารานี้สวยมากจริง นี่ดู
รับพิมพ์รับแล้วตามด้วยชื่อเล่นมานะคะ
ออกไงอะ
นะคะนะคะ นะคะ
มา
มาแล้วเอ้ยนี่ขึ้นสีเขียวแล้ว
โอเค
ไม่สนติดกันแล้ว อ้าวมาอีกหนึ่ง
อะไร
แป๊บนึงนะ
มาค่ะหนึ่งหนึ่งศูนย์ศูนย์พร้อมเดินทางนะจ๊ะ
เดี๋ยวมันหายนะ มาแล้วมาแล้วโอเค
ได้ไหมอ่าเรียบร้อยเรียบร้อยมาไหม
โอเคโอเคมาแล้ว
โอเคแล้วทุกคนมา
มาแล้วมาแล้ว
ปกติแล้วครับปกติแล้ว
ปกติแล้วสวัสดีครับ
อ่ามา สวัสดีครับอ่ากดถูกใจกดไลค์กดแชร์ให้หน่อยเร็วกดใจให้แบบเยอะๆไปเลยเอาสักแสสักล้านใจไปทุกคน I love TikTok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  แล้วถ้าพูด
อะไรติ๊กต็อก
I love Perry ได้ไหม
แน่แน
เอ่ ออ่ะทุกคน